สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ detail คอกลมแต่งระบายค่ะ มีเชือกผูกโบแต่งมุกมาด้วยนะคะ ส่วนแขนความยาวประมาณข้อศอก ชายแขนเป็นสม็อกแต่งระบายค่ะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยที่ใส่อยู่จะเป็นสีกรมแขนศอกค่ะ แล้วก็จะมีสีกรมแขนสั้นนะคะ สีชมพูเข้มแขนสั้นค่ะ สีชมพูเข้มแขนศอกค่ะ สีดำแขนสั้นค่ะ สีดำแขนศอกค่ะ สีชมพูอ่อนแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีชมพูอ่อนแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ